ไพร์
เออแล้วแต่ที่แน่ๆคงไม่ใช่เรา ขอยังเลยอยากได้แค่เงินเหมือนเดิม อีกไหม
มีอีกปอมีอีกปอ
เงินเฮ้ยแหลกแหลกแหลกแป๊บนึงนะ
มีอีกปอ
แป๊บนึงนะแหลก แหลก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  อุ้ยอุ้ย
เราขอแบงค์ก็พอ
ขอแบงค์หน่อย
อุ้ย
โอ้โหแบงค์แบงค์ โอ้แบงค์แบงค์
แวมไพร์ยังไม่จบ แวมไพร์ มันยังไม่จบแวมไพร์นะ
ขอแบงค์หน่อย แบงค์หน่อยอุ้ยหยิบไม่ได้อะ หยิบไม่ได้ หยิบแบงค์ไม่ได้ตัวเตี้ย อุ้ยแวมไพร์แวมไพร์ โอ้โอ้โอ้คิมหันระวังคิมหันระวัง คิมหันระวังนะ ทุกคนระวังทุกคน หยิบเงินก่อน
อืม
หยิบเงินก่อนหยิบเงินก่อนอุ้ยมันได้แค่เงินหนึ่งมันได้แค่หนึ่งเองอะ
ต่อ
คนน้อยอุ้ยคิม
เฮ้ยอะไรนะอะไรนะอะไรนะ
แวมไพร์แวมไพร์แวมไพร์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยน้ำมันงูน้ำมันงู น้ำมันงู
โอ้เกือบตายไปแล้ว
I eat น้ำมันงูแล้วไม่ไหวละ โคตรแรงเลยเฮ้ยคิมช่วยด้วยคิมเราออกไม่ได้
โอเคเรากำลังช่วย
เราออกไม่ได้ โอเคโอเค
โอ้เกือบไปแล้ว
เงิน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 
เกือบตายหมด
เงิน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  เงินเงิน
นี่เราขอจานนะ
จานทองใช่ไหม โอเค อุ้ย เคลียร์หมดยัง
โอ้เกือบหมดเลยเกือบตาย
เดี๋ยวว่ามีอะไรบ้างเนี่ย
แล้วมีแวมไพร์นี่ต้องใช้นะ
มีคนเอาไปแล้วมันไม่มีแล้ว
พี่เราเองมันงก
โอเค
เดี๋ยวขายของก่อนเพราะว่าต้องใช้น้ำมันอีกเยอะ
โอ้เกือบตาย เกือบตาย เกือบตุยอ่ะ เกิน
เออไหนก็มาขอเก็บหมา
เอ๊ะไม่เห็นนี้
ไหนก็มาแล้วขอเก็บหมาป่า นายเก็บหมาป่าได้นายเก็บแบบ นายลากหมาป่าก็ได้
โหคิมหัน มาข้างบนดิ กระสุนปืนเต็มเลยปืนอะเต็มเลย
ขโมยทำไม อืมแล้วไงอ่ะ
เก็บแล้วกันนะฮะขอเก็บหน่อย
เราเข้าไปอยู่
งั้นก็ผมเก็บหมดเลยละ วิป้อมปืน2
อืม
อันเนี่ยโคตรดี
ก็แต่ไอ้ภูมิมันเรียนเสร็จแล้วอ่ะ
เก็บให้หมด เก็บเก็บ เก็บ เก็บ เก็บเก็บ เก็บเก็บ เก็บ อุ้ยทองเอ้ยไม่ใช่เงิน
หมาป่ากินเลย
อุ้ยได้กระสุนมาต้อง124นัดโอ้โหโคตรดี
ขอขายของก่อนเราขอซื้อน้ำมันงูเพิ่ม
คิมหันเดี๋ยวเราหยิบหมาป่ากับแวมไพร์ไปให้นะ
ไม่ไหวแล้ว ฮะ
ที่เก็บไม่พอ
อะไรนะ ขอดิ ไม่เอา
เย้ในที่สุดก็ชนะสักทีครั้งแรกเลยนะเนี่ยที่ชนะอันเนี้ย
ใครไอคิว ขอมีดหน่อย
คิมหันครั้งแรกเลยนะที่เราชนะอันนี้กันได้เนี่ย
โอ้โห ขอขายของก่อน
มันยากมากเลยนะในการชนะเนี่ย
โอ้
โอ้ยหมดแล้วเหรอแล้วทางกลับไปทางไหนอะ หาทางกลับไม่เจอ What หาทางกลับไม่เจอ ช่วยด้วย
อันนั้นคืออะไรดูให้หน่อยคืออะไร คืนปกติ
คืน ปกติ
ซอมบี้มาแน่ อ๋อ
เฮ้ยทำไมเราไม่เห็นดวงจันทร์ What
อ๋อเมฆมั้งมองนะ
นี่คือซอมบี้จริงด้วย กลับสู่ safe zone สักที กว่าจะกลับมาถึง safe zone
ตุ๊ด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 
คิมหันเราเอาศพมาขาย
ชิโต
นายเก็บตังค์เลย
นายเอาไปขายเลย
เก็บตังค์มา
ขอซื้อน้ำมันงูก่อนอยากกินน้ำมันงูมากน้ำหมดแล้วตอนนี้
เก็บ
น้ำหมดตัว
อู้เฮ้ยเราขายอะไรอะทำไมได้เยอะจัง อ๋อขายกระสุน นี่เลย คิมหันมาเก็บตังค์มาเก็บเงิน
เรามีน้ำมันงู เรามีน้ำมันงูอยู่
โอ้ย
เดี๋ยวจริงที่เหลือต้องหนีเอาแล้วต้องหนีเอา ต้องใช้น้ำมันงูหนีแล้ว
งั้นเตรียมน้ำมันงูไว้เลยแล้วกันไม่เอาแล้วผ้าพันแผล
ดีที่ติดน้ำมันงูมาตั้งเยอะ เตรียมมากี่อันนะขอนับกัน 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
แล้ว
มีแค่13อัน
พวกซอมบี้นักวิทย์มันจะมาตอนไหนอะคิมหัน
ประตูอะ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยข้างนอกข้างนอกหนึ่งตัวข้างนอกหนึ่งตัว ตรงหน้าต่าง อุ้ยข้างล่างหนึ่ง ยิงไม่ถึงยิงไม่ถึง
ชื่อ
ด้วยนะอย่ายุ่งเยอะ
อุ้ย ซอมแล้วเราต้องฆ่าซอมบี้ทั้งหมดไหม
ต้อง ไม่งั้นเราก็ตายอ่ะ แล้วก็ต้องหนีอ่ะมีทางมีอยู่สองสามทางเนี่ยแหละ อุ้ยมืดแล้ว อะไรเนี่ย วัดมืดแล้ว โหมองไม่เห็นเลย
ใช่ ในการนับเยี่ยมนะ
เอาแล้วปืนพกได้เอามาไหม เอาแล้วไม่ได้เอาปืนพกมาเหรอ เอาปืนวิทยาศาสตร์เนี่ย อ๋อ
อุ้ย
ประเด็น แล้วจะเสกทำไมซอมบี้อะ ฮะ
ก็ปืนปะว่า ก็ถือปืนเลย
ไม่รู้
ฉันถามมันจะได้ achievement ไหมอ่ะ อุ้ย
ใช่ปืนปะปืน
อุ้ยมันหายไปแล้ว มันหายไปแล้ว
อย่าลงนะผมก่อนอย่าลงนะ ลงตายหาแขกแน่เตือนนะด้วย
ขอมองหน้าพี่เป็นครั้งสุดท้าย หันหน้ามาหน่อย
หันไปไหนอะชิมหัน
ไม่ถ่ายรูปเว้ยปัญญาอ่อนแล้วโดนควายแล้ว ก็แต่ผ้าเนี่ยมันอยู่ตัวเองได้เหรอใช้มาตั้งนานไม่เห็นมีไม่เห็นทำได้เลย
ทำได้เราเลือกให้ถูก เออแล้วเกมมันจะนับแต่ว่าเราได้ตั้งแผนในอันมาอันแรกมันต้องใช้อันมันแต่1 2 3อ่ะ ต้องใช้หนึ่งก่อนไม่ใช้สองได้
โห
ใช้สองต้องใช้สามมันนับอย่างนั้นได้ค่ะว่าเราเอามันจะไม่แบบขวามันขวาต้องสาม
แล้วซอมบี้มาอย่าง
มาแล้ว
ซอมบี้มัน ก่อน
หันนี่นายไม่เห็นซอมบี้เหรอ
เราขอแบงค์ขอแบงค์
เฮ้ยเปิดไฟหน่อยดี มองไม่เห็น
ขอแบงค์
โอ้
งั้น
แบบมืด
กูให้ปืนกูได้แต่ ขอมีด ขอมีดหน่อย
ทำทุกอย่าง
ขอมีดหน่อยดิ
วิทยาศาสตร์
ขอมีดหน่อย
ไอ้ที่เดียว
ขอมีดหน่อยสิเหรอ
ก่อน ไม่เอาที่ให้รอดก่อน
อืม เออ
ขอ ขอ
หันเช้าแล้วเช้าแล้ว เฮ้ยเงิน เงิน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  เงินไม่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 ตายแน่ตาย
นี่ทั้งหมด
ปัง
แน่เอือตาย
โอ้ย
เกินเกินเกินโอ้ซอมบี้
โอ้ยมัน
ซอมบี้ โอ้ย
ไอคิวน้ำมันกูอยู่ต นั้นนะ
น้ำมัน น้ำมัน
ได้นะ
มันหยิบน้ำมันงูไม่ได้เสียดายอุ๊ยหยิบได้ปะ เหมือนจะหยิบได้เลย ได้ไหมหยิบได้ไหม ได้ไหม
ปืน
คิมหันเรามาหา
ด้วย เอาผมด้วยครับพี่บีมบีมบีมนายอย่าเพิ่งขยับมาฝั่งเราบีม
น้ำมันงู
บีมนายอย่าขยับมาฝั่งเราเดี๋ยวมันแย่งของกัน
โอเค เกียบไป เราจะอยู่ในฝั่งที่ของเราตกนะ
อุ้ย ลองใช้ปืนยิงใช้ปืนไอ้นี่ยิง ด้วยความค่าขอเก็บค่าชุดด้วยกัน
คิมหันของนี่แหละเป็นของเราหมดเลยใช่ไหม
อ๋อ
นี่แหละ
อะไร
โอ้ยน้ำมัน งู น้ำมัน
อย่าพูดนะ
กินไม่ได้อะ
โอ้แหลกมาก
เนี่ย หนองแตกคนไหนเว้ย
อืม
ใช้กูแบกไอ้เหี้ย
อู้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 น้ำมันงู เกราะ ของดีๆของฉัน
มาก
ผมยาว เก็บ โอ้โห
น้ำมันงูหรือเปล่า ชุดน้ำมูลนะครับ
เก็บ อาวุธ
ได้เอ้ยไรเฟิลนี่ของใครวะ
ของเรา
ไร
ถูซอมบี้ตายกันเป็นว่าเล่นเลย
เราต้องเก็บ น้ำมันเราหมดนี่หว่าลืมไปเลยเราเก็บซอมบี้ก่อน
เอาซอมบี้ไปขาย เอ้ยเอาซอมบี้ไป เผาเหรอคิมหัน
ที่มา
จึ๊บ เอ๊ะเต็มแล้วโอ้
โกงไง
ว่าตั้งแต่ตอนนั้น
คิมหัน
ยิงนัดเดียวหักตำบลเนี่ย
โอ้ย โอเคไหมอ่ะ
พี่พายทำเหี้ยอะไรไม่ได้ดิ
เอ้ยซอมบี้ What
โอ้อะไรเนี่ย
เฮ้ยไอขอเงินแดงได้บ่
เราเงินแดง
บัวท้อง
โอ้เงิน โอ้ยเงินแดงขอหน่อย เอาเงินทองไปด้วยแล้วกันเอาเงินไปด้วยแล้วกัน งับ มีกี่ธนาคารอ่ะ
ฮะ
เงินแดงไหม
กูไม่ได้เก็บนะ
กูไม่ได้กูไม่ได้เงินแดง
ร้านปืน แล้วปืนเราหาย
เอา
What the hell
ปืนใครอ่ะเนี่ย
What
เออปืนไข่
ฮะ
ปืนไข่
ปืน
กูจะออกนะ
ปืน
อย่า
ปืน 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 อีกกระบอกหนึ่งคิมหันไม่ใช่อันนี้ อันนี้มันไม่มีกระสุนแล้ว
กูแบกอยู่คนเดียวเลยกูไม่ได้เงินแดง
เฮ้ยกระสุนล่ะเฮ้ยปืนล่ะ What
ออกเหี้ย
โอ้โอ้โอ้ โอ้ ว้าย ว้าย
อะไร
เออ
บีมเราบีมรีบมาเร็ว
โอ้แล้วปืนเราหาย สวยและ
เออช่างปืนเถอะเร็ว
วิ่งอยู่วิ่งอยู่วิ่งอยู่
ปืนตรงนี้ก็มีเนี่ยบีอันนี้ปืนนายเนี่ยตรงเนี้ย ลูกซองเนี่ยปืนนายเนี่ยตรงเนี้ย
ปืนสั้นๆน่ะปืนสั้นๆน่ะ
นายใช้ลูกซองเป็นนะ
เป็นขอปืนสั้นๆหน่อย อันนี้ปืนยาวอ่ะอีกอันหนึ่งอ่ะอันนี้เรามีแล้ว
ปืนสั้นมีดิ ไปไป
ใช้กระสุนเดียวกัน <sighs> ต้องไปหาข้างหน้าสินะ
งอยงอยมาก
ไปหาข้างหน้าสินะเนี่ยอันที่เท่าไหร่แล้วเนี่ยที่เรามาเนี่ย อุ้ย
ไม่รู้อ่ะ
ฮุบปุ๊บโอเคเยี่ยม โอ้โอ้ หุยแบตจะหมดชาร์จก่อน ไม่เป็นไรชาร์จไปเล่นไปได้ หรือเปล่า ไม่รู้
บีมแต่คราวนี้พี่ขอแต่คราวนี้เหมือนพี่เราขอเป็นแดงนะ
โอเคโอเค โอ้ยเรา เข้าโบสถ์ยังเข้าโบสถ์ยัง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เอานะ
กับพี่
สำรวจก่อน
อุ้ย
ที่อื่นเราสำรวจที่อื่น ระวังเด้อระวังเด้อโบอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย แวมไพร์ มันรู้สึกกระตุกกระตุกแปลกๆเหมือนจะ โอ้ เน็ตมี <sighs> เหนื่อยจุยกับเน็ตตัวเอง โอ้ยตัวอะไรตัวอะไร ว้าย กระสุนจะหมดแล้วกระสุนจะหมดแล้วรีเลือดก่อน นี่ไงแบงค์ เอ้ยไม่ใช่
หอก
ฮะ
ไม่
อะไรคิมหัน
เอาแบบ
โห โอ้ โห วิกันช็อปเอ้ยกันสมิธ น่าจะมีปืนที่เราอยากที่เรากำลังที่มันหายไปอยู่นะ มีปะเนี่ย โอ้ปืน เก็บอุ้ยอันนี้ดีอันนี้ดี งับ เก็บ
ไปแล้ว
น้ำมันน้ำมันน้ำมันโอเค
นี่ขึ้นด้วยไหมหรือไม่ขึ้นด้วย
ขึ้น
คิมหันเราเจอถ่านหนึ่งก้อน
เอาใส่เถอะ
ถ้ามันที่ไป
น่าจะ
เองนะ
ไม่เพียงพอ
บีมนะขึ้นมา
เลยไม่ต้องเสียเวลาไม่หนักไป
เฮ้ยใครใช้ปืนอ่ะ
ก็เรียกนายละ
คิมหันอย่าใช้เล่น ออกคิมออก คิมเดี๋ยวกระสุนหม
เราจะไม่หยุดยิงเขาเพราะนั้น
ด ไอ้คิม
ฟ้าผ่ามาจากไหนวะ
ไม่ยอมขึ้นรถ
ไปกันเร็วๆ
ไปขี้เกียจ
คิมหันดูกระสุนเนี่ยหมดไปอันนึงแล้ว
ดีละ สะใจมากเงินแดงกูไม่เท่าไหร่เนี่ยเงินแดงกู แดง
คิมหันซื้อกระสุนมาเพิ่มเลย
บิด
อีนี่ก็บิดทั้งวันทั้งคืน โอ้น่าเบื่อ
ใครจะสวิต มึงคิดก่อน
เดี๋ยวขอถามหน่อย
อะไร
ถ้าเราถือสังกะสีนี่ถ้าเราถือแล้ว
ไม่บังไม่บัง
ไม่วางเหรอ
มันดันมาอยู่ดี
ไม่ใช่ถือสังกะสีถ้ามันยิงมา
อันนี้ไม่รู้ ใครจะเปิดล่ะ
รอ
กูเหมือนเดิมไม่แหละไอ้เหี้ยมึงลงไปเสื้อ
พวกโจรพวกโจร ออกไปออกไป
เออเอียด
ใกล้แล้วใช่ไหม
ตอนอยู่
ไหนอะ
มา ข้างหน้า
รถขุดรถจอดคิมหันขับอีกหน่อยสิ
ฮะ
เราต้องเผาก่อนตอนเนี้ยเผาก่อนเราจะได้ขับไปใกล้ๆใกล้ได้ ต้องตี
มา ไปกันเลยทุกคน
พร้อมแล้ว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  เอาเลย
เฮ้ย
ขับไปอีกสิคิมหัน
มาเตรียมพร้อมกัน
เฮียเลยสัตว์หันทำศพม้ากูบักบักศพม้า
น้ำมันงูน้ำมันงูน้ำมัน อ่ะปืนกระบอกหนึ่งกับน้ำมัน
ไอ้ไม้ที่มันลอยบนฟ้าปะ
งูอีก น้ำมันงูเยอะ
ม้ามันเปลี่ยนมันหายตัวไหนก็ไม่รู้
อียกูถอนลงเราเผาเองมึงเสียที่ขับ
ถือไว้ก่อนเลย
ไฟ มันหัวร้อน
เตรียมพร้อมบีมเห็นตัวข้างบนไหมป้อมปืนอ่ะยิงมาเลยยิงมาเลย
ยิงอยู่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 อุ้ยดื่ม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 มันก่อน คิมหันยิงอยู่คิมหันยิงอยู่ ใช้ปืนปกติแล้ว คิมหันเปิดสะพานเปิดสะพาน โอ้ยโอ้ยโอ้ยน้ำมันน้ำมันดื่ม
บีมบีมหนี
หันอย่างใจ
คิมหันกระโดดกระโดดลงไปข้างล่าง คิมหันกระโดดลงไปตรงแท่นสะพานมันจะมีพื้นอยู่ มันเป็นจุดหลบ มันเป็นจุดหลบคิมหัน
ถ้าไม่ไหวไปข้างล่างถ้าไม่ไหวไปข้างล่าง
ใช่ข้างล่างไม่ตาย
อุ้ยอือ อืออืออือ
หน้ามากเลย
ขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยขอขึ้นหน่อยขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย ยอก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 
แป๊บนะ
โห
จริงเหรอ
คาดว่า
มีมันมีรอบ
บอสน่าจะมา
มา
บอสที่เราประกอบ เฮ้ยกระสุนเราเหลืออีก 4นัดคิมหันเราถ้านี่คือเราหมดแล้วเนี่ยกระสุนเรา
คนแหละ ยูปืน ยิงไม่ได้
นี่ในกระเป๋าเราไม่มีอะไรเลยเหรอเนี่ย
อะไร อ๋อ
โหมืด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 
ไป ดูนี่หรอ
ไม่ใช่คือตอนหันมาปืนมัน
เดี๋ยว
อยู่จังหวะที่อะไร
กูเดินมานี่นานแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย
คิมหันเราลงไปเอาโอ้บอส
มาแก่
มา เราต้องลงไปเอากระสุนตอนนี้เราไม่มีกระสุนแล้ว
เออน้ำมันงูน้ำมันงูน้ำมันงู
ซ้ายกูซ้ายกูยิงกัน
ผมต้องลงไปเอาจริงใช่เอ้ยใครยิง โอ้ยมีกระสุนเลย
มึงรีบใช้เหรอ
เอ้าจะใช้ตอนไหนล่ะ ตายหมดอยู่แล้ว
มาเกะ
คิมหันเดี๋ยวบอสอันนี้มันจะมานะบอสที่เราประกอบอะ
แล้วฟ้า
ว้ายว้ายน้ำมันงู
น้ำ
กระโดดแล้วนะ
น้ำมัน
เรากระโดดแล้วไม่ไหวแล้วกระโดดแล้ว
แล้วฟ้า ใช้ไม่ได้นั่นมันสายแล้วฟ้า
โอ้โอ้
มัน
โอ้ยคิมหันเราอยู่ข้างล่างอะเราไม่ได้ขึ้นสะพานเราขึ้นสะพานไม่ทัน
เอายิงเลย รู้ว่ะ
โอ้ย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 ดื่ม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 โอ้ยจะหมดแล้วน้ำมัน
แล้วฟ้า แล้วก็มาแล้วสายฟ้าทำไม
ใครก็ได้ยิงลงมาข้างล่างให้หน่อยช่วยด้วย
เอาเลยยิงเลยยิง
โดนไล่
ตายเหรอ
ยัง
มันงูเฮ้ย
ไม่มีแล้ว
ตาย
เฮล คนสุดท้าย มันงูหมด
ไม่เข้าเลย
ในกระเป๋ามีอะไรบ้างเนี่ยในกระเป๋า
บีพายเนี่ย
กระเป๋าในกระเป๋ามีน้ำมันงูไหมไม่มีเลยเหรออะไรเนี่ย
งั้นบีมว่าแต่นายพ่อนแผลไหม
ไม่มีเราตกอยู่ข้างล่างเราโดนไล่เราตาย
โดดขึ้นมาได้ปะ
มา
เราจะกระโดดลงไปตรงแท่นแต่เรากระโดดไม่ถึง
โดด
ขอลองคุยก่อน
คือถ้าถึงเราตายแต่ถ้าเกิดมันถึงเวลาเราก็จะชนะใช่ไหม
ใช่
เรารองั้นเราก็ตายรอได้ เรารอข้างล่างแล้วกัน โอ้โห โอ้กระดึบไปดูหน่อยสิ เรามีแต่ทอง มีเงิน แล้วก็มี
มาก
ปืนกลที่ใช้ไม่ได้
คันเกินไป เอ้ยซอมบี้ไม่ดีวะซอมบี้ เอ้ยจอ
คิมหันตอนนี้เหลือใครอ่ะ
เนี่ยคือคู่ต่อสู้ของแกไอ้ซอมบี้อยู่นี่ซอมบี้อยู่นี่
สู้ๆ
สารล่อฟ้าให้แล้วนี่อยู่นี่
เลือดเท่าไหร่
เลือดมัน ดูก่อน แดงแล้วแดงแล้ว
โอ้ยน้ำมันงูอยู่นู่น
เออมันบอกว่าอุ้ยได้อุ้ยนั่นนะ
อู้ achievement ติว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 
มาก
คิวแดงอีกแล้ว
ไม่ได้เลยแหละ
คิมหันกับล็อบบี้ปะ
ฮะ
งอนมาก
เล่นมาเกือบ2 ชั่วโมง
เจอกันล็อบบี้นะคิมหัน
งอนมาก ไม่ได้เลยแหละ ไม่เหลือ
เสียงอะไรอ่ะ
โอ้เสียงอะไรอ่ะ เล่นเสียงไหม
เสียงเหมือนใครยิงปืนอ่ะ
งอน งอนมาก
คิมหันเราจะกลับไปเจอล็อบบี้เดียวกันปะเนี่ย
งั้นเจอกันนะพี่
ฮะ What แค่เนี้ย เออดูซิไปถึง80 กิโลค่ะโอเค โอ้ค่าซอมบี้200นี่เราฆ่าถึง200เลยเนี่ย โอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้แล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบุยบุย